สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งธรรมะอารมณ์ดี กับผม โพคิน ผู้มีหน้าที่แจกธรรมะแบบยิ้มยิ้ม ไม่ซีเรียสแต่ได้สาระ วันนี้เรามาพูดถึงธรรมะข้อหนึ่งที่ฟังดูอ่อนโยน แต่ซ่อนพลังเอาไว้มากมาย นั่นคือ กรุณา ไม่ใช่กรุณาฟังให้จบแบบที่ชอบพูดกันนะครับ แต่หมายถึงความสงสาร อยากให้ผู้อื่นพ้นจากทุกข์ ลองนึกดูสิครับ โลกนี้มีคนเจ็บป่วย คนลำบาก คนอกหัก คนตกงาน คนทุกข์ใจ อยู่รอบตัวเราเต็มไปหมด แต่ถ้าเรามองผ่านไปเฉยๆ ก็เหมือนใจเราบอด มีตาแต่ไม่เห็นหัวใจคนอื่นเลย กรุณาจึงไม่ใช่แค่รู้สึกสงสารแล้วเดินผ่านไป แต่เป็นพลังที่บอกว่า ฉันอยากช่วยเธอให้พ้นทุกข์ แม้จะช่วยได้ไม่หมด แต่ขอทำเท่าที่ทำได้ เคล็ดลับง่ายๆของกรุณา ไม่ต้องรวย ไม่ต้องเก่ง ขอแค่ใส่ใจและลงมือ ใครไม่มีข้าวกินก็แบ่งข้าว ใครไม่มีคำปลอบใจก็ให้คำพูดดีๆ บางครั้งแค่ยิ้มให้ก็เหมือนได้ช่วยแล้ว สุภาษิตไทยว่าไว้ เห็นเขาล้ม อย่าข้ามศพ ต้องหามเขา หรืออีกบทหนึ่งที่ผมชอบมาก น้ำใจคนไม่เห็นด้วยตา แต่สัมผัสได้ด้วยหัวใจ ธรรมะของพระพุทธเจ้าสอนเราไว้ว่า เมตตาให้สุข กรุณาช่วยพ้นทุกข์ มุทิตายินดี อุเบกขาวางใจกลาง กรุณานี่แหละคือหัวใจของความเป็นคนอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่มีหัวใจ แต่ต้องใช้หัวใจให้เป็น ถ้าทุกคนมีกรุณาต่อกัน โลกนี้จะไม่มีใครถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ไม่มีใครต้องร้องไห้ลำพังในความมืด ก่อนจากกันในวันนี้ ผมอยากฝากไว้ว่า คนเก่งอาจเอาตัวรอดได้ แต่คนมีกรุณาจะพาโลกให้รอดไปด้วยกัน ขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังด้วยใจเมตตา อย่าลืมกดติดตาม ติดใจ ติดธรรมะจากโพคินไว้ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับธรรมะดีๆ ที่พูดง่าย ฟังเพลิน ใช้ได้จริงในชีวิต สวัสดีครับ สวัสดีครับ